โปรตีนต้องทานอย่างน้อย 50 กรัมต่อวัน ขั้นต่ำถึงจะพอคนที่วางแผนท้องครูก้อยจึงทำมาให้โปรตีน Ferty ไงคะ เป็นโปรตีนเสริมให้ทานวันละ 2 ซอง จะเท่ากับ maintain พื้นฐานโปรตีนที่ควรได้รับ 50 กรัมต่อวัน 1 ซองเทียบเท่ากับแม่กินโปรตีนจากไข่ขาว 7 ฟอง นะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละวันเนี่ยบางทีเรากินไม่เพียงพอ นะคะ เราต้องกินโปรตีนเสริมเข้าไป ถ้าเราเป็นคนมีลูกยากอยากจะท้องนะ เราต้องบำรุงให้มันเพียงพอตามหลักการของงานวิจัย เพราะฉะนั้นอาหาร 70 มาโฟกัสให้ฟังก่อนนะคะ หมู่ 1 คือโปรตีน ให้เน้นทานโปรตีนจากพืชค่ะ ผู้หญิงที่กินโปรตีนจากสัตว์อย่างเดียว ส่งผลให้มีลูกยาก 39% ผู้หญิงที่อยากมีลูกง่าย เขาให้ไปโฟกัสที่ plant based protein หรือโปรตีนจากพืช เพจนี้ให้กินโปรตีนจากสัตว์คือให้กินปลา ถ้าใครทำตามคัมภีร์ครูก้อยคือให้กินปลาวันละตัว คำว่าวันละตัวคือประมาณ1ฝ่ามือ มาบางทีแบบอุ้ยครูก้อยวันละตัวแซลมอนกินวันละตัวตัวเท่าคน ไม่ใช่1ฝ่ามือนั่นแหละคือวันละตัว ไข่ต้มให้กินวันละ2ฟอง นั่นแหละต้องการโปรตีน ครูก้อยให้กินอะโวคาโดเห็นไหมคะเป็นผลไม้ที่ให้กินโปรตีนแต่ถ้าจากสัตว์ให้กินปลาให้กินไข่ถ้านมให้กินนมแพะให้งดนมวัวนั่นคือหมู่หนึ่ง ที่เป็นสัตว์และไปเสริมโปรตีนจากพืชเช่นจากถั่วต่างๆจากถั่วเหลืองถั่วลูกไก่เมล็ดธัญพืชงาดำอัลมอนด์ flaxseed เมล็ดฟักทองที่กูให้กินวันหนึ่งกำมือเห็นไหมงาดำกูก็ให้ท็อปปิ้งเข้าไปในโปรตีน Ferty และทำโปรตีน Ferty มาให้เนี่ยค่ะส่วนประกอบคือ plant based protein Ferty ไม่เหมือนโปรตีนทั่วไปเพราะ Ferty ไม่ใช่เวย์คำว่าเวย์คือโปรตีนที่สกัดมาจากนมวัว Ferty ไม่ใช่ Ferty คือ plant based protein และ1ซองให้โปรตีน25 กรัมเดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ย1ซองเนี่ยจะให้โปรตีน25 กรัมมี4รสนะคะมีวานิลานมข้าวเมลอนญี่ปุ่นสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตอยู่ในกล่องเดียวกันเลยนะคะครูก้อยให้กิน maintain วันละ2ซองเพราะ1ซองเนี่ยมันให้โปรตีน25 กรัมให้กิน2ซองเท่ากับโปรตีนขั้นพื้นฐานที่เราควรจะได้รับคือ50 กรัมและเราไปท็อปปิ้งอื่นๆเพื่อเสริมโปรตีนขึ้นไปอีก 16.4% ตามงานวิจัยของอเมริกา งานวิจัยของอเมริกาค่ะเขาบอกไว้เลยค่ะว่าสูตรสำเร็จของการทำเด็กหลอดแก้วคือให้เพิ่มโปรตีนจากขั้นพื้นฐานขึ้นไปอีก 16.4% เพราะฉะนั้นตามคัมภีร์คือให้กิน Ferty 2ซอง maintain ขั้นพื้นฐานให้ได้50 กรัมหลังจากนั้นคุณไปกินไข่ต้ม2ฟองไปกินปลา1ตัวไปกินอะโวคาโดวันละครึ่งลูกไปกินนมแพะวันละ2กระป๋องไปกินนมอัลมอนด์ 1-2 กล่องเพื่อ up โปรตีนขึ้นไปจะทำให้ตัวอ่อนถึง blastocyst มากขึ้นกรณีคนทำเด็กหลอดแก้วไข่มีความสมบูรณ์มากขึ้นและ pregnancy rate สูงขึ้นถึง 83% นี่คือข้อมูลจากงานวิจัย Ferty จึงถูกออกมาบางคนถามครูก้อยกินโปรตีน Ferty แล้วจำเป็นยังต้องกินวิตามินบำรุงไข่โอวอไหมหรือถ้าเรากินวิตามิน บำรุงไข่โอวาออแล้วจำเป็นต้องกินโปรตีน Ferty ไหมคำตอบมันอยู่ในสิ่งที่ครูก้อยพูดตั้งแต่ต้นว่าอาหาร 70 วิตามิน 30 ซึ่ง Ferty ไม่ใช่อาหารเสริมนะคะ Ferty คืออาหารเลย มันจัดอยู่ในรูปของเครื่องดื่มธัญพืช เหมือนเป็นอาหารชนิดหนึ่งเลยนะคะมันสามารถทดแทนมื้ออาหารได้หนึ่งถ้าหนูกินวิตามินแล้ว หนูจำเป็นจะต้องกินโปรตีน Ferty อีกไหมคะจำเป็นค่ะ เพราะว่า Ferty คือโปรตีนคือหมู่ 1 เป็น macronutrient วิตามินคือหมู่ 4 หมู่ 5 เป็น micronutrient โอเคไหมคะ เพราะวิตามินและแร่ธาตุบางครั้งเราได้กินพวกผักอย่างเงี้ยน้อยมากๆ จึงจำเป็นต้องกินวิตามินเสริมนะคะ เพราะฉะนั้นครูก้อยจึงทำโอวาออซึ่งเป็นวิตามินสำหรับคุณแม่เตรียมตั้งครรภ์มาให้ และในโอวาออมีโฟลิกครบถ้วน 400 ไมโครกรัม ลองมาดูค่ะว่าโฟลิกสำคัญอย่างไร ผู้หญิงวางแผนท้องต้องกินโฟลิกอย่างน้อย 3 เดือนล่วงหน้าก่อนปล่อยตั้งครรภ์เพราะโฟลิกมีงานวิจัยชัดเจนว่าช่วยป้องกันภาวะพิการแต่กำเนิดในเรื่องของหลอดสมอง หลอดประสาทปิดไม่สนิท ช่วยป้องกันในเรื่องของภาวะตัวอ่อนไม่มีเนื้อสมอง แล้วก็ดึงออกมา วิตามินโอวาออเป็นวิตามินบำรุงไข่ตัวจบนะคะ สยบทุกปัญหาท้องยากที่ครูก้อยทำมาให้แม่ๆในเพจบำรุง ตั้งแต่คนท้องธรรมชาตินะคะ จนถึงคนที่เตรียมตัวทำเด็กหลอดแก้ว โดยไม่จำเป็นต้องไปหาวิตามินอื่นทานเพิ่มแล้ว เพราะเก็บให้ทุกตัวตามปริมาณที่มีงานวิจัยกำหนดไม่ overdose และถึงโดส โอวาออ1ซองมี 4 เม็ดแบบนี้ ทานวันละ 1 ซองก็จะได้มัลติวิตามินและแร่ธาตุครบตามปริมาณที่กำหนดโฟลิกได้ 400 ไมโครกรัมครบตามหลักของ WHO กำหนดพร้อมดูดซึมเม็ดสีขาวไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วนะคะ ต่อไปเม็ดสีชมพูค่ะ เม็ดสีชมพูคือมัลติวิตามินและแร่ธาตุรวม 20 ชนิด แร่ธาตุผสมลงไปแล้ว และที่สำคัญครูก้อยยังใส่อินโนซิทอลซึ่งเป็นสารบำรุงไข่ที่ใช้ในคลินิกผู้มีบุตรยากของอเมริกา ในการรักษาเยียวยาภาวะ PCOS Polycystic Ovary Syndrome หรือภาวะถุงน้ำในรังไข่หลายใบ หรือภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรัง หรือภาวะประจำเดือนผิดปกติ หรือภาวะที่ไข่ใบเล็ก และใส่เบต้าแคโรทีนเข้าไปในนี้ด้วย ซึ่งเป็นสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันการแท้งค่ะเบต้าแคโรทีนนะคะ Fish Oil หรือน้ำมันปลาตัวนี้ค่ะใส่มาให้แล้วนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตามปริมาณที่ควรได้รับนะคะ 500 มิลลิกรัมค่ะ Fish Oil ควรได้รับในปริมาณ 500 ถึง 1,000 มิลลิกรัมทำไมครูก้อยไม่ใส่ 1,000 มิลลิกรัมให้หนูเลยคะ เพราะครูก้อยให้แม่ไปกินจากนมแพะด้วย ไข่แดงด้วย ปลาจริงๆด้วย ไปกินจากพวก good grain อัลมอนด์ด้วย มันจะได้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม สีไข่ไก่ตัวนี้คืออะไรคะ มี 4 เม็ด มันคือโคเอนไซม์ Q10 ค่ะ ซึ่งครูก้อยใส่เอามาให้เรียบร้อยแล้วในวิตามินรวมตัวนี้ แม่ไม่ต้องไปซื้อแยกให้วุ่นวายแล้ว วิธีการทานทานอย่างไรคะครูก้อยทานวันละซองเนี่ย พกใส่กระเป๋าไปเลยใครไปที่ทำงาน หยิบออกมาเลยอย่างเงี้ยวันละซองใน 1 กล่องมี 30 ซอง ทานได้ 1 เดือน เราควรกินล่วงหน้า 3 เดือน กินวันละ 1 ซองพร้อมมื้ออาหารค่ะ จะมื้ออาหารไหนก็ได้ค่ะ แม่จะกินพร้อมมื้อเช้าจะกินพร้อมมื้อเที่ยงจะกินพร้อมมื้อบ่าย มื้อที่เราสะดวกขอแค่ให้กินวันละซองก็พอนะคะ คำว่าพร้อมมื้ออาหารคือครูก้อยกินข้าวไปเคี้ยววิตามินไปไม่ใช่ไหมคือมันไม่ถึงกับขนาดนั้นคุณกินข้าวเสร็จแล้วคุณกินก็ได้แต่ไม่จำเป็นต้องทิ้งช่วงว่าต้องหลังอาหาร 30 นาทีอะไรมันไม่ซีเรียสนะคะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้น้ำผักนะคะที่ให้คลอโรฟิลสูง ช่วยดีท็อกระบบเลือดปรับสมดุลฮอร์โมนนะ